สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับวันนี้ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ จิบแห่งความฝันอันเมามายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป ร้านเหล้า นะครับ ไป บาร์เทนเดอร์นะครับ
こんにちは。君があの名高い旅人さんですか。
เธอคงเป็นนักเดินทางที่มีชื่อเสียงคนนั้นใช่ไหมใช่แล้ว
おい、おいらもいるぞ。
ยังมีพระวันคนหนึ่ง
おいらが。
実は最近、エンジェルズシェアで
ช่วงนี้ร้านเหล้าเอนเจอร์
バーテンダー体験ウィークというものを開催していまして、
กำลังจัดกิจกรรมสัปดาห์แห่งบาร์เทนเดอร์
君も興味を持つんじゃないかと思い探していたんです。
อยู่นะฉันคิดว่าบางทีเธออาจจะสนใจ
簡単に説明しますと、
พูดง่ายก็คือเธอสามารถเข้าร่วมและ
この体験では自分で好きなお酒を作ることができるんです。
ชง เครื่องดื่ม หรือชงอะไรอย่างอื่นได้ด้วยตนเอง
もちろん、お酒以外の飲み物も作れ、また無駄にしない限り、
ใช้วัตถุดิบได้ตามใจ ขอแค่ไม่สิ้นเปลืองพวกเธอก็มาดื่มได้ไม่อั้น
出来上がった品は飲み放題となっています。
飲み放題。
お客さんたちを満足させる品ができましたら、
แล้วนอกจากนั้น
それに見合った報酬もお出しします。
ถ้าสามารถทำให้ลูกค้าพอใจรับรองว่าค่าตอบแทนไม่น้อย
おお、報酬まであるのか。よし、オイラたちも参加。
バーテンダー体験ウィークとはいえ、
มาแม้ว่าจะเป็นสัปดาห์แห่งบาร์เทนเดอร์แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีข้อกำหนดสำหรับการเข้าร่วม
出勤日数などの制約はありません。もちろん、すぐにお返事していただかなくても大丈夫です。
ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาลองดูสักครั้งก็ได้
一回だけどうです？
ได้สิป่ะ
ああ、よかったです。
มา เดี๋ยวจะได้เป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเว้ย
ああ、君たちか。今日は何を飲みに？
チャールズ、おい。
バーテンダーを？
อ๋อที่แท้ลูกะ
なるほど。ルカが君たちに声をかけたんだな。
ก็ รับสมัครเธอมานี่เอง
そいつは君の実力は俺も知ってる。
ฉันเชื่อในความสามารถในการแก้ปัญหาของเธอแต่ว่าบาร์เทนเดอร์เป็นงานด้านเทคนิค
だが、バーテンダーという仕事には技術が必要だ。
ฉันหวังว่าเธอจะไม่ชะล่าใจ
決して簡単なものではない。材料の割合、
อัตราส่วนของส่วนผสมวิธีการผสม
混ぜ方、それら全てが完成品の質に影響してくる。
ต่างก็ส่งผลต่อคุณภาพของเครื่องดื่ม
おう、それなら大丈夫。
อาหารที่เธอทำอร่อยมาก
こいつが作る料理はすっごく美味しいんだ。美味しいものを作る。
หลักการของอาหาร อร่อยก็เหมือนกัน
それならいい。実は前にある研修生がやらかしたことがあってな。
ก่อนหน้านี้ในกิจกรรมมีเด็ก ฝึกฝนคนหนึ่ง ผสมเหล้าที่มีฤทธิ์แรง3 อย่างตามความเข้าใจของตัวเอง
そいつが自分の好きなように度数の高い酒を3つブレンドしたところ、
ผลลัพธ์ก็คือทำให้เขาล้มตึง
たった一杯でお客さんを呼び、それ以来新入りにはアルコールを含む材料の提供を控えてる。
ได้หลังจากดื่มไปเพียงแค่แก้วเดียว หลังจากเป็นต้นมาก็ไม่กล้าเอาส่วนผสมแอลกอฮอล์ให้เด็กใหม่ใช้อีก
アルコールを出すことはできない。さて、注意すべき点はこれで全部だ。
มา หากต้องการที่จะผสมเครื่องดื่มแล้วก็ส่วนผสมหลักจะเป็น สิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อรวมกับผสมที่ใช้ปรุงแล้ว วัตถุดิบลงไป 3 อย่างก็จะได้สูตรผสมของเครื่องดื่ม1แก้วขึ้นมาซึ่งหากลูกค้ามีความต้องการพิเศษ เพียงแค่เติมวัตถุดิบที่ให้รสชาติอย่างที่พวกเขาต้องการก็โอเค อ๋อในการชงก็จะมีให้กด ทำการเตรียม ทำการแตะเพื่อยืนยันเมื่อตัวเข็ม โอเคมา ขอกาแฟ3ช็อต อันนี้ก็สูตร กาแฟ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนผสม เมื่อกี้เขาว่ากาแฟใช่ไหม ลากนี้นี่ ได้ไหม อีโอ้โหแจ๋วว่ะ
うん、覚えが早いな。それに
เรียนรู้ได้เร็วเหมือนกันนี่นะรสชาติก็
味も悪くない。
うんうん。
ไม่เลว
ただ、今のはあくまで練習だ。
เมื่อกี้เป็นแค่การจำลองสถานการณ์ในความเป็นจริงแล้วลูกค้าแต่ละคนอาจจะมีการคำสั่งออเดอร์ที่แตกต่างกันไป
実際はお客さんの注文に応えて作る必要。もっと味を濃くしてほしいと言われたり、
ถ้าต้องการ
もっと酸っぱくしてほしいと言われたりな。
เค็มอีกหน่อยเปรี้ยวอีกนิด อะไรแบบนี้เธอก็แค่เพิ่มปริมาณส่วนผสม
そういった時はその注文に応じて材料を加えるといい。
ปรุงรสที่ สอดคล้องกับรสชาตินี้แค่นั้นเอง
おいらは甘めの松笠キャラメルをくれ。
แหมมาถึง
一番大きい。
ああ、まさにこんな感じにな。それと、
ก็สั่งเลยนะ จัดการเอง
そうか。なら、このカウンターは君たちに任せよう。
งั้นก็ดีตำแหน่ง ที่
何か問題があったら
บาร์นี้ก็จะให้เป็นหน้าที่ของเธอแล้วกัน ถ้าเจอปัญหาอะไรต้องการอะไร
いつでも俺を呼んでくれ。
ก็มาหาได้ตลอด
これで一通り終わったみたいだな。あ、いや、待った。
โอ้โห
おいらの松笠キャラメルがまだできて。
สั่งจริงเหรอไพมอน มีอะไร นำทางเหรอ อ๋อ โดด ได้ไหมโดดเข้ามาแล้ว เริ่มเปิดทำการมา อุ้ยนี่มันเคยากับโรซาเลียนี่หว่า ไปคุยกับเคยาก่อน นี่ลูกค้าว่ะ
ほう、お前がバーテンダーとは珍しい。
บาร์เทนเดอร์ในวันนี้คือเธอเองเหรอ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะเนี่ย
それじゃあ、
นั่นคอเดทอัฟเตอร์เหรอ
デスイン。
早速人を困らせるなんて、さすがね。
อืม
はっは、
ก็แค่ใจว่าเธอจะรับมือยังไงเท่านั้นไม่ว่าจะคิด
こいつがどう対応するか見てみたかっただけさ。
จะว่าไปก็คิดไม่ถึงเลยนะว่าคุณโรซาเลียเองก็มาดื่มเหล้า
それよりロサリアも飲みに来ていたとは。旅人、
อ่า
酒場には厄介な客が多い。
ในร้านเหล้าก็มีแขกเจ้าเล่ห์เยอะเต็ม
今のうちに経験を積んでおいて損はないと思うぜ。
นักเดินทาง ไม่สั่งสมประสบการณ์เอาไว้บ้างเหรอ
うん。ガイアは相変わらずよく。
เออ
おっと、勘違いしないでくれよ。俺はお前のためを思って言ってるんだ。
อะไรอะ มุลลิ
むしろ感謝してくれてもいいんだぜ。ああ、もちろんラージサイズ。
เอาแก้วใหญ่เหรอ
私はお茶の香りを味わえるものなら何でもいいわ。
ได้เลย จัดมาแก้วหนึ่งอะไรก็ได้ส่วนเครื่องดื่ม
サイズは普通でお願い。
พวกชาก็ได้ไม่ต้องใหญ่มาก โอเค
ゆっくりでいい。うまい。
ของเคยะเป็นอันนี้ ก็มีอันนี้นมช็อกโกแลตโอเค นี่อันนี้นม ช็อกโกแลต ส่วนแก้ว ขอเป็นแก้วใหญ่ จัดไปแก้วใหญ่ เป็นชาเหรอ ก็อันนี้ละกัน แก้วไม่ต้องใหญ่มาก เกือบไปแล้ว ได้แล้ว
どうした？ロサリアの口に合わなかったか？
อะไรอ่ะ ถ้าเกิดไม่อร่อยก็เดี๋ยวทำใหม่ก็ได้นะ
大丈夫。君の腕に問題はないわ。
ไม่น่าจะว่าอะไรเธอหรอกฉันก็แค่ได้ดื่มชา
ただ、これを飲んでちょっとしたことを思い出しただけよ。
ไม่ค่อยได้ดื่มชารสชาติแบบนี้เลยทำให้นึกถึงเรื่องบางเรื่อง
お茶を。
教会に関することか？
เกี่ยวกับโบสถ์เหรอ
ええ。前に教会で行事があってね。
มีกิจกรรมครั้งหนึ่งของทางโบสถ์ที่ฉันไม่ได้ไป
私は参加しなかったんだけど、
แต่นึกไม่ถึงเลยว่าบาบาร่าจะเก็บชาและขนมหวานเอาไว้
バーバラが私の分のお茶とだけど、お菓子は長いこと置いておくと
ขนมถูกวางทิ้งไว้นานเกินไปทำให้รสชาติแย่มาก
味が落ちてしまうでしょ。
เธอก็เลยแอบเก็บไป
だからいつの間にか片付けられてしまって、
ก่อนแล้ว แต่ว่าชาแก้วนั้น
残されたお茶だけをいただいたの。
ที่เธอเก็บไว้ให้รสชาติของมัน
その時の。
ประมาณนี้
ロサリアがこんな表情。
どうやらモンドに紅茶愛好家が一人増えたみたいだな。
ดูเหมือนมอนสเตอร์จะมีคนรักชาดำเพิ่มขึ้นแล้วสินะ
あら、それならお酒の方がいいわ。
เรายังจะดีกว่าอีกแล้วเคอะล่ะพอใจป่ะ
俺が良くないところを指摘したら、
มีข้อยกเว้นอยู่สองสามข้อ
お前は作り直してくれるのか？
เธอจะทำแค่ใหม่ให้ฉันได้หรือเปล่า
ははは、冗談だ。
อะไรของมึงเนี่ยเคยะ
俺がお前に嫌われるようなことを。
たく、ガイアはいっつも話が脱線。
อืม
そう？私、それに彼は興味を持った人や物。
อืม
おいおい、俺たち酒を飲む仲間だろう。
<laughs> เราเป็นเพื่อนร่วมวงเล่ากันนะทำไมเอาฉันมาขายล่ะ
そう
あら、これが裏切り？時折思うの。私の周り。
อืม
ん？なんだ？
อืม
今度はそういうことなら、俺の知ってる誰かさんがどれくらい堅物かというと、そうだな。面と。
そんなランキングあるのかよ。
ああ、それに、連続飲酒日数ランキング最長。
モンド人、暇すぎだろ。
そんなに暇を持て余してる人なんてそういるのかしら。
อืม
なあ、だったらオイラとこいつが。
ああ、あるぞ。
<laughs> สุดยอดบันเดอร์
ベストバーテンダーとかな。
<laughs> ไพมอน
ほんとか。やったー。オイラたちの名前もこれで。
อืม บรรยากาศแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะ
こういう雰囲気。
そうだな。
อืม
こいつ、こんな風に人に伝染する雰囲気を持っているという。いや、なんでもない。
คราวนี้ต้องขอบคุณ
今日はうまかったぜ。
ทั้งสองคนที่ช่วยดูแลเราไปอย่างดี
それじゃあ私もそろそろ。
อ้าวจะกลับกันแล้วเหรอ
ああ、そうだ。紅茶。
それじゃあな。
โอเคแล้วเจอกันใหม่ กลับแล้วเหรอ อันนี้ใครอ่ะอุ้ยดีลุกเว้ย โอ้มาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้ดีลุกมาเว้ยแปลก
あ、ディルックの旦
ใช่หายากนะเนี่ย
那、珍しいな。
暇とはどういう意味だ？
ว่างไม่มีอะไรทำอะไรกัน
君たちがバーテンダーをしていると聞き、様子を見に来ただけだ。
ฉันได้ยินข่าวว่าเธอมาทำงานที่ร้านบาร์เทนเดอร์ที่นี่ก็เลยแวะมาดูแหม่ข่าวไวจริงๆเลยนะ
おお、さすが
で、バーテンダーの体験はどうだ？
แล้วแจ็ค รู้สึกยังไงบ้างกับประสบการณ์บาร์เทนเดอร์ เพิ่งที่จะเริ่มเอง
そうだな。聞くのが早す。
อืม
いや、今の気持ちを聞きたいだけだ。
ก็แค่อยากถามความรู้สึกในเว็บแรก
楽しめそうか、
ตื่นเต้นหรือว่าสับสน
それとも不安に感じているだろうか。
รู้สึกยังไงก็พูดมาตรงๆก็พอแล้ว
思っていることをそのまま口にしてくれればいい。
อืมรู้สึกแปลกใหม่ดี
なるほど。
おい、オイラにはおいらの感想を。
うん、ならいい。よかった。グレーバレーサンセットを作ってくれないか。
อ่า
サイズは任せる。
อ่าขนาดแก้วก็ทำใจเลยได้ได้ได้จัดไปดีลูก
ああ、急がなくて大丈夫だ。
ของดีลุก อันไหนวะ นี่ อันนี้3อัน แล้วก็ขนาดแก้วตามใจ โอเค เอาแก้วใหญ่ไปเลยปะ
悪くない味だ。
รสชาติใช้ได้เลย
材料がいいからな。
ก็เพราะว่าวัตถุดิบหลัก
新鮮な果物を使ってるから
ดียังไงล่ะ
何も加えなくても甘いん
ขอแค่ผลไม้สดใหม่ต่อให้ไม่เติมอะไรลงไปก็หวานเจี๊ยบอยู่ดี
だ。
なるほど。モンドの大地に感謝。グレーバレーサンセット。
เป็นเครื่องดื่มแรกที่ทำ
これは僕が初めて作ったドリンクなんだ。
ดีลุกทำอันนี้อันแรกเหรอ
僕がまだ子供だった頃、
ในตอนนั้นยังเด็กอยู่พ่อของฉันเอาส่วนผสมหลายๆอย่าง
父さんが材料をいくつか並べて、
วางเอาไว้แล้วให้ฉันลองทำมันขึ้นมาเอง
試しに何か作ってみろと言った。どんなものを作ればいいのか、
ไม่มีข้อกำหนดหรือคำแนะนำอะไรทั้งนั้น
どうやって作ればいいのか。
คงเป็นเพราะอยากทดสอบความคิดสร้างสรรค์
父さんは最終的に僕が作ったのが
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำออกมาได้คือน้ำผลไม้แบบแก้วนี้ยังไงล่ะ
このジュースだった。
え、
ทำไมอ่ะ
父さんも驚いていた。
พ่อของฉันบอกว่า
ただ当時の僕は
ก็แปลกใจเหมือนกันแต่
ジュースは甘いものだとばかり考えていたんだ。
ในตอนนั้นฉันก็ไม่ได้นึกถึงเหตุผลอย่างอื่น
だから
รู้แค่ว่าน้ำผลไม้มันหวานมากก็เท่านั้น
他のことは頭から抜けてい、今思えば
มาคิดดูตอนนี้
あれほど稚拙で短絡的な考えもないだろ
ช่างเป็นความเข้าใจที่ไร้เดียงสาและตื้นเขินจริงๆ
う。うん。僕はそんな風に考えたことがなかった。
ฉันไม่คิดแบบนั้นเลย ก็ในตอนนั้นพ่อไม่ได้พูดอะไรเลย
何しだが、
แต่ก็ขอบคุณนะ
それから君に渡したいものがある。
มีของขวัญ มีของจะให้เราอะ
ただ、君がバーテンダーとして
ค่อยให้ตอนที่เธอมีประสบการณ์ด้านงานบาร์เทนเดอร์มากกว่านี้สักหน่อยดีกว่า
もっと経験を積んだ後に渡すとしよう。
เอ้า
君の実力なら
ด้วยความสามารถของเธอแล้วตอนนี้ทำงานตอนนี้ออกมาดีไม่ดี
きっといい仕事ができるはずだ。
ได้ดีแน่นอน
おいらも応援する。
ああ、君たちの成果に期待してる。
อ้าว จะไปแล้วเหรอ
時間があったらまた来てくれよ。
โอ้ ไปแล้วอะ หมดยังวะ หมดแล้ว ก็เดี๋ยวอันต่อไปอีก7ชั่วโมง อันต่อไปเดี๋ยวเปิด2อันเนาะ แล้วก็การท้าทายเบเทนเดอร์ อันนี้ยังไม่เปิดอีก2วัน สูตรเครื่องดื่ม โอเค โอเคครับ วันนี้ก็วันแรกในการเป็นบาร์เทนเดอร์ก็จบแล้วนะครับกิจกรรม ช่วงแรกอาจจะยังไม่ยากมาก แต่ว่า มันน่าจะเริ่มสนุกตอนที่การท้าทายบาร์เทนเดอร์นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ